ปี สองพันสามสิบห้า โลกเข้าสู่ยุคของขีปนาวุธอัจฉริยะ ที่ความแม่นยำความเร็วและการหลบหลีกระบบป้องกันคือหัวใจสำคัญของชัยชนะ และนี่คือการเผชิญหน้าที่โลกจับตามอง Storm Shadow จากยุโรปปะทะพญาครุฑอัจฉริยะใหม่จากไทย Storm Shadow ขีปนาวุธร่อนระยะไกลของอังกฤษฝรั่งเศส พัฒนาโดย เอ็ม บี ดี เอ ได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในขีปนาวุธที่ล่องหนที่สุดในโลก ด้วยพิสัยยิงกว่า ห้าร้อย กิโลเมตร ความเร็วต่ำกว่าเสียงแบบซับโซนิก แต่แม่นยำระดับจุดตาย มันสามารถเจาะทะลวงเป้าหมายที่มีการป้องกันแน่นหนา เช่นบังเกอร์หรือศูนย์บัญชาการ แต่ในปี สองพันสามสิบห้า ประเทศไทยกลับสร้างความตื่นตะลึง ด้วยการเปิดตัวพญาครุฑขีปนาวุธอัจฉริยะพัฒนาโดยสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศและกองทัพไทย พญาครุฑไม่ใช่แค่ขีปนาวุธธรรมดา แต่มันคือสมองกลเคลื่อนที่ ด้วยระยะยิงกว่า หกร้อย กิโลเมตร ความเร็วเหนือเสียงแมค สองจุดห้า ระบบ เอ ไอ ประมวลผลเส้นทางการบินได้แบบเรียลไทม์ พร้อมสามารถเปลี่ยนเป้าหมายกลางอากาศ พญาครุฑยังสามารถเจาะผ่านระบบต่อต้านขีปนาวุธสมัยใหม่ได้ด้วยเทคโนโลยีพลาสมาสตีลและระบบ jam resistant เมื่อ Storm Shadow กับพญาครุฑมาประจันหน้าผลจะเป็นเช่นไร Storm Shadow มีข้อได้เปรียบในเรื่องการล่องหนและการใช้งานจริงในสนามรบทั่วโลก มีระบบนำวิถีอัจฉริยะและฐานข้อมูลแผนที่ สาม มิติขั้นสูงแต่พญาครุฑพัฒนาเพื่อรับมือกับขีปนาวุธระดับเดียวกันโดยเฉพาะ ด้วยสมรรถนะที่ล้ำหน้ากว่าในเรื่องความเร็วและ เอ ไอ ที่สามารถหลบหลีกได้แบบอิสระ ผู้เชี่ยวชาญทางทหารหลายคนเริ่มตั้งคำถามว่าพญาครุฑกำลังเปลี่ยนสมดุลอำนาจในภูมิภาคหรือไม่ เพราะเมื่อเปรียบเทียบกันแบบตัวต่อตัว Storm Shadow มีประวัติการรบที่น่าเชื่อถือส่วนพญาครุฑคืออนาคตที่เพิ่งตื่น ในสถานการณ์สงครามจริงความได้เปรียบไม่ได้อยู่ที่เทคโนโลยีเพียงอย่างเดียว แต่รวมถึงการใช้งานการบูรณาการกับระบบอื่นและกลยุทธ์ของผู้ใช้ แต่อย่างไรก็ตามการที่ประเทศไทยสามารถพัฒนาขีปนาวุธที่มีสมรรถนะเทียบเท่าระดับโลกอย่าง Storm Shadow ถือเป็นก้าวสำคัญที่น่าภาคภูมิใจ อนาคตของสนามรบอากาศจะเป็นอย่างไร Storm Shadow หรือพญาครุฑใครจะอยู่เหนือกว่า คำตอบอาจอยู่ที่วิสัยทัศน์และการเตรียมพร้อมของแต่ละประเทศ